คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแต่ละประเทศ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดี ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องลาว55 channel นะคะมาให้คุณยายสรุปหวยลาวให้นะคะท่านผู้ชมค่ะกะเพราะว่ากะหยุดไปหลายวันนะคะท่านผู้ชมค่ะเนาะกะงวดวันที่5นะคะวันจันทร์ออกนะคะท่านผู้ชมค่ะกะให้มาให้คุณยายย้ำตัวเลขให้อีกนะคะท่านผู้ชมเนาะเราติดตามคุณยายนะคะว่าคุณยายจะเจาะเน้นให้กี่ชุดนะคะภายใน3สูตรของเพิ่นเนาะเอาเบิ่งกันนะยาย
นี่กูว่ามันออกแล้วนี่จังไดจังมาได้อันนี้นี่
มา มันชนกันเนาะ
80นี่ 005
ค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้คุณยายก็มาสรุปให้นะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็
วันที่5ยายเฮ็ดให้แล้วเด้อ
มาเปลี่ยนเป็นวันที่5นะคะกะสูตรเราก็ยังใช้สูตรเดิมอยู่นะคะคือเอามาเป็นแนวทางได้ท่านผู้ชมค่ะจะพูดให้ฟังนะคะคือหวยรัฐบาลลาวออกปุ๊บเราสามารถทำลงได้เลย
5
เพราะว่าสูตรนี้ก็คือเป็นของงวดต่อไปเนาะเดี๋ยวให้คุณยายมาเจาะให้นะคะว่าคุณยายจะเจาะตัวไหนนะคะเนาะใครอยากดูสูตรเต็มๆก็ไปดูย้อนหลังนะคะเพราะว่าเอสเลลงไปแล้วอันนี้คือห่างหายไปก็ตรงกับเสาร์อาทิตย์เนาะมาให้คุณยายสรุปให้
วันที่5
ค่ะ
08ก็มีอยู่หากบ่เอาให้บ้ามัน
เบาเดี๋ยวมาให้คุณยายเจาะให้นะคะ
05ให้เจาะอยู่บ่หวยลาว
เจาะคู่เด็ดเจาะคู่เด็ดคุณยายตัวที่คุณยายชอบมากๆเอามาคัดลอกให้
ข้างนอกมันก็สิเอา08ตัวนี้นี่
แล้วแต่ยายจะให้
นี่ เนาะ
ตัวไหนบ้างอันนี้คือสรุปนะคะท่านผู้ชมคะใครอยากดูสูตร
ยายจะสรุป
ถ้าใครอยากดูชุดเต็มนะคะก็ไปดูนะคะในช่องลาว55 channel นะคะลงไปแล้วเราลงไปก่อนหน้านี้เนาะคุณยายเนาะ
วันที่ 5
ตัวเพิ่นเต็ม ตัวเพิ่นหมดเนาะ
สูตรมันก็มีเนาะ แต่ว่าก็บ่เอาดอกว่า
อย่าไปสรุปถูกเลขดังนะคะคุณยาย
หวยลาวพัฒนาเด่น เฮ็ดเด่นเอาเป็นหยังนี่
ค่ะ คุณยายให้เด่นตัวไหนบ้าง
เนาะ เดี๋ยวสิเด่น โอ้โห มันคือใหญ่แท้
ชุดเด่น เด่น
เด่นเก้าชุด สิให้เก้าชุดเด้อ
โอเค
เก้าชุด คือ
คัด
ให้เลขใหญ่
เลือกมาเด็ดๆเลยคุณยาย
เอาอีหยัง
ฝากหวยรัฐบาลไทยคุณยายด้วยนะคะ ก็เข้าตรงๆเลย 08 นะคะ
05 ให้แต่เก่าแล้วเด้ล่ะนี่
ค่ะคุณยาย แล้วแต่คุณยายจะเจาะมานะคะ เก้าชุดนะคะ
สิเจาะอีกอยู่บ่ บ่เจาะแล้วเนาะ
ค่ะ ก็เลือกเอาในตัวที่นี่แหละ เลือกเอาตัวเด็ดๆที่คุณยายให้
20 นะแต่ตัวนี้นะ ซุมตัวนี้ให้ไปแล้ว 05 27 ให้เก้าชุด 42 เรียกอยู่ในนี่ล่ะ 16
คุณยายเจาะชุดเด็ดนะคะ ที่คุณยายชอบนะคะ ชุดเด่นนะคะ เก้าชุด
20 นั่นแหละ 08 ก็มี หากบ่เอา 42 42 ได้แล้ว 61 72 นี่หยัง เสียงว่องๆอยู่ไส สูตรยาวก็เอาแล้ว เรียกเอาสูตรตรงก่อนเด้อบัดนี้ 85 เป็นคู่ 2 4 5 6 7 8 ก็มาซื้อหยังบอก โอ้ย บ่เข้าใน นี่เสีย
ค่ะท่านผู้ชมค่ะคุณยายก็มาสรุปนะคะ9ชุดนะคะ9 ชุดเนาะ
หวยลาว ดาววันที่5บอกกล้องนะ
ลายมือคุณยายก็งามคือเก่านะคะ9ชุดนะคะสรุปนะ ยาย
นี่
9ชุดนะคะ
เออสระอุ
อุ้ยมันคือเลขเก่าสิบ่มีเก่า <laughs> ว้าย95เด้อกับ96นะคะสรุปคุณยายสรุป20 27 42 16 83 95 85 69 07นะคะใครชอบก็ตามนะคะ ก็เอาไปเป็นแนวทางนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะท่านผู้ชมขาก็สูตรก็มีเข้ามีหลุดเนาะคุณยายเนาะก็
จ้ะ
คุณยายก็แบบว่า จับตามความชอบของตัวเองนะคะท่านผู้ชมขาคือจับมาให้เป็นแนวทางนะคะ
จับให้สูตร
ทั้งหมดทั้งปวงบนดวงของเราเองนะคะบางครั้งคุณยายยกมาเราไม่ชอบก็มีนะคะท่านผู้ชมขาเนาะ ก็เอาไปไต่ตรองนะคะวิเคราะห์ดูอีกทีนึงนะคะเนาะเข้าหรือหลุดยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะท่านผู้ชมขา งวดที่ผ่านมาก็คือเลข เด่นของคุณยายเข้า1และ4นะคะ19แล้วก็94เนาะ ก็ ใครอยากดูชุดเต็มนะคะเลข เด่นหรือว่าชุด3ตัวยังไงให้ไปดูในสูตรเต็มนะคะก็จะมีสูตรยาว สูตรตรงแล้วก็สูตรหางหมานะคะขอขอบพระคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามช่องลาว55 Channel นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะเป็นกำลังใจกันเนาะ